นี่ก็มาพ้อกันกับเมนูไก่ค่ะ เป็นไก่เหนียวค่ะ ซื้อจากตลาดนะคะ ครึ่งโต 65 บาทค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันกับช่องแม่มนคนภูไทอีกแล้วนะคะ เห็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็คงสิบ่พ้นแกงต้มนะคะ ค่ะ มื้อนี้สิพามาทำแกงอ่อมไก่นะคะ แซ่บๆ นัวๆ กันเลยค่ะ นี่สิทำแบบรวดเร็วค่ะ บ่ต้องตำให้ยุ่งยากนะคะ เพราะว่าหิวข้าวหลายค่ะ เฮาก็เอาข่านะคะ มาหั่นเป็นชิ้นแว่นๆ นะคะ เล็กๆ นะคะ ถิ่มลง หั่นเสร็จแล้วเฮาก็ถิ่มลงไปในหม้อเลยค่ะ ตะไคร้นะคะ เฮาก็บุบแล้วนะคะ โดยการเอาสากนะคะ บุบทุบๆ นะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นท่อนคือกันค่ะ หั่นแล้วเฮาก็เอาลงไปในหม้อเลยนะคะ ที่จริงเฮาสิหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ตำนะคะ แต่ว่าย้อนว่าหิวข้าวแฮงค่ะ ใช้วิธีรวดเร็วเลยค่ะ ค่ะ ก็สิใส่หอมแดงกระเทียมบุบลงไปพร้อมนะคะ คันเฮามักแบบนัวๆ แฮงก็เอาไปตำนะคะ แต่ว่าอันมื้อนี้เป็นเมนูรีบค่ะ พอเฮาบุบทุกอย่างเสร็จแล้วลงไปในหม้อนะคะ เฮาก็เติมน้ำแล้วก็เติมคนอร์ลงไปค่ะ จักครึ่งก้อนนะคะ เพราะไก่มันครึ่งโตค่ะ ค่ะ พอเฮาใส่เครื่องทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ เฮาก็ตั้งน้ำให้มันเดือดนะคะ พอน้ำเดือดเฮาก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ พอใส่ไก่ลงไปในหม้อ เฮาก็ค้างหม้อไว้นะคะ เพื่อให้ไก่มันสุกนะคะ พอไก่มันสุกดีแล้ว เฮาก็สิมาทำการปรุงค่ะ อันนี้เฮาก็สิใส่เป็นข้าวคั่วลงไปพร้อมนะคะ เพิ่มความนัวนะคะ ที่จริงสิใส่ข้าวเบือลงไปพร้อมก็ได้ แต่ว่ามันรีบนะ <laughs> เร่งรีบ เป็นเมนูเร่งรีบนะคะ เฮาบ่ได้ตั้งข้าวเบือไว้นะคะ แล้วก็ใส่พริกนะคะ ลงไปสัก 2 ช้อนนะคะ เพิ่มความหอมของหมากพริกนะคะ นี่สิเริ่มสีสันก็เริ่มมาแล้วค่ะ เฮาก็ตามด้วยน้ำปลาแดกนะคะ เป็นปลาแดกตวงนะคะ มันสินัวๆ หอมๆ อ่อมไก่ค่ะ เป็นน้ำปลาแดกค่ะพี่น้อง นี่ใส่ลงไปนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ว่าอย่าใส่หลายนะคะ ย้านมันเค็มค่ะ เฮาใส่น้ำปลาแดกลงไปแล้ว เฮาก็ทำการคนสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ปลาแดกมันเข้ากันกับเนื้อไก่นะคะ แล้วก็ขาดบ่ได้ค่ะ เฮ็ดกับข้าวอีสานบ้านเฮานะคะ นั่นก็คือชูรสนะคะ ขาดบ่ได้อีหลีค่ะ ชูรสเพิ่มความนัวสุดๆ เลยค่ะ ปรุงรสแล้วนะคะ เฮาก็เอาใบมะกรูดนะคะ ไปขยี้ขยี้ปี้ๆ มันนะคะ ให้มันมีกลิ่นละหอมออกมา แล้วก็ใส่ลงไปในแกงอ่อมไก่เลยค่ะ เป็นไดคะ ใส่ลงไปนะคะ ก็มันสิได้ดับกลิ่นคาวนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ เอาไปลงไปพร้อมนะคะ เพื่อรสชาติกลมกล่อมนะคะ อ่อมขาดไปบ่ได้ก็คือผักนะคะ ผักชีลาวค่ะ มื้อนี้สิอ่อมใส่ผักชีลาว แล้วก็บ่ได้ใส่ผักหยังหลายนะคะ เป็นอ่อมแบบบ้านๆง่ายๆนะคะ ใส่ผักชีลาวลงไปแค่นี้ค่ะ ใส่ผักชีลาวลงไปแล้วเราก็คนจักหน่อยนะคะ ให้มันผักชีมันยุบๆลงไปกับเนื้อไก่นะคะ เพราะว่าเราสิใส่ผักอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือผักอีตู่นะคะ เพิ่มความหอมในเลเวลต่อไปนะคะ ผักชีลาวเริ่มยุบๆแล้ว เราก็ใส่ผักอีตู่ลงไปเลยค่ะ ผักอีตู่นี่ก็เพิ่มความหอมลงไปอีกในแกงอ่อมนะคะ ขาดบ่ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็คนๆแล้วก็ปิดไฟนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ แกงอ่อมไก่บ้าน ไก่เหนียวนะคะ ขออภัยค่ะ มันเป็นไก่เหนียวนะคะ รสชาติมันจะออกเหมือนไก่บ้านนะคะ นี่ได้พวงไข่แถมมาพร้อมนะคะ เราก็บอกว่าก่อนสิเอามาแกงเราต้องล้างดีๆนะคะ พวงไข่ เดี๋ยวมันสิคาวค่ะ คาวแบบมันเหม็นคาวนะคะ นี่นะคะ พวงไข่มันก็แตกนะคะ บ่รู้สิ เราเปิดไฟแรงนะคะ มันเลยแตกค่ะ อ่อมมันต้องใส่น้ำหน่อยๆนะคะ น้ำเอาเจาะนะคะ พอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ แกงอ่อมไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ เอาไปเฮ็ดตามได้นะคะ เมนูบ้านๆง่ายๆนะคะ มาค่ะพี่น้อง กินข้าวนำกันค่ะ แกงอ่อมไก่บ้านแซ่บๆนัวๆค่ะ โอ้ ขออภัยค่ะ ไก่เหนียวนะคะ แต่ว่ามันก็เหมือนไก่บ้านนะคะ แต่ว่ามันเหนียวกว่าส่ำนั้นนะคะ เป็นไดคะพี่น้อง ยั่วๆบ่ หอมบ่ หอมทะลุจอเลยค่ะ มาค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตามให้ช่องแม่มนคนภูไทแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง